สวัสดีตอนเช้าอีกรอบฮะ หลังจากพายุ คมปาซุเข้าเมื่อคืน ดูผลงาน น้ำเจิง เมื่อคืนกว่าจะได้นอนล้อมันหยุดเลย2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมง น้ำท่วมบอนหมดแล้ว ไปดูสิ อันนี้เทออกแล้วเมื่อคืน ดึงเข้าบ้าน น้ำขังเลย โอ้ยดูน้ำเต็มบ่อเลย ขึ้นเลย ดูนี่นะ น้ำโอ้ยเพชรพันล้าน มิดไปแล้ว โอ้ยน้ำออกก่อน น้ำท่วมครับน้ำท่วมน้ำท่วม เทเลยแล้วกัน เยอะเกิน โอ้ยเพชรพันล้านข้าเจ้า มิดเลยมิดเลย ต้นนี้ก็ขาว โอ้ย มาจับหน่อย มันเยอะโอ้ยตก2 ชั่วโมง ดินแน่นเลย เทยุบสตรอเบอรี่สตาร์จมไปแล้ว ครับท่าน จอ เพชรพันล้านเรา กำลังออกยอดด้วย รอ ส่วนแม่เป่งเราน้ำท่วมส่วนบอนแม่เป่งแล้ว ดูคลิปเมื่อกี้นี้ นี่ก็เพิ่งตื่น คืนเฝ้าน้ำยันตี 2ตี 3กลัวไม่ใช่แล้ว <laughs> กลัวรถออกไม่ทัน ถ้ามาคงต้องยอมทิ้งพี่แก เอารถเอาชีวิตไปก่อน เยอะ ชุ่มเกิน ต้นอื่นยังโอเค ชุ่มฉ่ำชา โอเคค่ะคลิปนี้มาดูบอนเนาะฝน พายุคมปาสุพาเมื่อคืน <laughs> ไลออนล็อกไปแป๊บเดียว พี่คมปาสุมาเลย เฝ้าน้ำทั้งคืนเมื่อคืน เพิ่งจะนอนตี 2กว่านี่ ตกเกือบ3 ชั่วโมงดูน้ำเต็มทุ่งเลย ดู ดูน้ำคูข้างๆ <laughs> จากไม่มี จากตกมาเกือบถึงนี่เลย ตลิ่งเลย โอเคค่ะ เช้านี้นะคะ พายุก็หยุดให้แล้ว เราก็ต้องรอดูต่อ เพราะว่าเขาคงยังไม่ได้ไปง่ายๆนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เฝ้าระวังน้ำพายุกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสวนแม่เป็งนะจ๊ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาเนาะ วันสวรรคตในหลวง ร.9 คิดถึงพระองค์จัง รักที่สุด เดี๋ยวสายๆไปหาปลามาปล่อยในสระเนาะ ทำบุญวันนี้ดีกว่า หาปลามาปล่อยดีกว่า เดี๋ยวรอชมคลิปนะคะ ขอพระองค์ทรงสู่ภพภูมิแล้ว ขึ้นอยู่ในสวรรคาลัย ลูกหลานคิดถึงพระองค์เสมอเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ